ลัคนาราศีพิจิก รออยู่หรือเปล่าครับรายงานตัวก่อน เรามากระซิบกันเบาๆได้ไหมไม่ได้เนาะไม่ใช่แนวเนาะ <laughs> อย่างนี้พิจิก ท่านต้องฟังผม พูดคำเดิม และผมก็มั่นใจในการพยากรณ์ของผมมากๆนะเว้น 2-3 อย่างคือเว้นดาวประจำตัวเสียหรือเว้นอย่างอื่นในการเสียนะอย่างนี้วันที่23เดือนธันวาคมนี้ ดาวพฤหัสมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายครับ ยกออกจากภพสุภะเดิมมันโคจรเสริฐเสริฐคือเร็ว โคจรเสริฐไปในภพกระดุมภพสุภะคือราศีกรกฎ ยกออกถอยหลังตอนนี้กลับมาอยู่ในภพเรือนราศีมิถุน คือภพมรณะ ฟังแล้วเนี่ย จะดีหรือเปล่าล่ะดาวความสำเร็จยกออกจากภพ สุภะไปภพมรณะมันสุภะตั้งแต่2เดือน ตุลาจนถึงวันที่23เดือนธันวา นะครับ23เดือนธันวายกออกจากภพสุภะออกจากภพมรณะ ท่านมีเวลาฟังผมหรือเปล่าล่ะผมจะอ่านให้ท่านฟังยาวๆแบบ10นาทีเต็มนะ อย่างนี้ ฟังชื่อแล้วจะไม่ดีเนาะ และผมเห็นหลายๆคนพยากรณ์แล้วก็จะไม่ดีก็จะไม่ดีตามเขาบอกนั่นแหละไม่ได้ผิดหรอกแต่มันมีจุดแก้ครับผม ฟังให้ดีมีจุดแก้ 1ดาวพฤหัสยกออกเข้าสู่ภพมรณะผมอ่านผลก่อนนะ23ธันวานี้นะครับผมในเรื่องการงานช่วงปิดช่วงชำระปิดคดีจบคดีเคลียร์นะครับผมงานหนักแต่ยังเอาอยู่เพราะดาวประจำตัว ยังโดดเด่นอยู่นะครับผม งานเอกสารงานต่างๆที่ค้างคาเนี่ยจะเคลียร์ให้จบนะครับผมการเงินเงินเก่าออกเงินใหม่เข้า การเงินสำหรับพิจิกนะครับผมถ้านับดาวพฤหัสเนี่ยดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระเมื่ออยู่ในภพมรณะก็เงินเก่าจะหลุดแหละเงินรายจ่ายจะออกเยอะพอสมควรเลยนะหลังวันที่26เนี่ย พุธยังช่วยอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมบอก อ่ะทีนี้ความรักนะครับผมคมชัดขึ้นแต่ลึกขึ้นคนโสดเนี่ยมีเกณฑ์ที่มีคนที่เข้ามาช่วย ในระยะ ที่ต้องพิสูจน์กันก่อนช่วงนี้ นะ ส่วนคนที่ ลูกศิษย์บางคนผมเห็นในคอมเมนต์ว่าเปิดตัวไปแล้วอาจารย์ทำไงจำได้ไหมว่าก่อนหน้านี้ผมบอกว่าห้ามเปิดตัวหลังวันที่28เดือนพฤศจิกายน ตอนนี้ก็โพสต์เลยยิงแอดเลยว่ามีผัวแล้วไม่มีปัญหายิงได้เลย นะครับผมคนมีคู่เนี่ยจะคุยกันลึกซึ้งเข้าใจกันมากขึ้นจะปรับวิธีการใช้ชีวิตให้เข้าลงตัวกันมากขึ้นนะครับปัญหาต่างๆจะเริ่มเปิดอกในการคุยกันนะจะเริ่มเป็นที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ซึมซับ ไม่สิฟูกทางใจให้กับอีกคนหนึ่งได้เนาะระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะ1 3คู่กันเป็นดาวคู่อุบัติเหตุทำให้ท่านต้องปะทะนะ3เป็นดาวประจำตัวของท่านด้วยนะ ซอฟ เข้าใจโลกนี่คือดีที่สุดนะครับผมถัดมาในเรื่องสุขภาพพฤหัสเข้าภพมรณะระมัดระวังความเครียดสะสมไมเกรนภูมิแพ้ ตรวจเลือด ตรวจสุขภาพนะครับอย่าปล่อยผ่านนะครับผมระมัดระวังโรคเกี่ยวกับระบบลำไส้ระบบเลือดนอนผิดเวลาภูมิคุ้มกันตกนะครับผมเรื่องที่มรณะที่จะสั่งให้จบหนึ่งก็คือเรื่องความสัมพันธ์ที่ค้างคา2เรื่องงานที่ไม่ควรทำตัดท่านตัดแน่นอน อย่างที่3เรื่องที่ทำและเหนื่อยใจท่านต้องตัดอย่างที่4ภาระที่ไม่ใช่ของเราต้องตัดเคลียร์เรื่องเก่าควรจบตั้งนานแล้วนะครับผมมันจะถูกเคลียร์ให้หมดในช่วงที่พฤหัสตกภพมรณะฟังแล้วยังไม่มีสิ่งที่ไม่ดีเลยใช่ไหมนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องครับผมเพราะผมจะทำนายดี เพราะมันมีเหตุผลของการอยู่ในซ่อนอยู่ภพมรณะนะครับผมสิ่งที่ซ่อนอยู่ในภพมรณะคือท่านจะคิดลึกขึ้นท่านจะฉลาดขึ้นใช้สัญชาตญาณได้ดีมากๆมีสติในการเกิดมีอินไซต์ในการเข้าไปช่วยแก้ปัญหาต่างๆนะครับผม สิ่งที่โหดสุดๆเนี่ยต้องเข้าใจหน่อยว่ามรณะเนี่ยยังไงยังไงก็ต้องยอมรับความมรณะให้ได้ดังนั้นการจบกับใครสักคนจบกับสิ่งหนึ่งจบกับงานงานหนึ่ง เจ็บปวดครับไม่ว่าใครก็เจ็บปวดแต่ดอกจันเอาไว้พิจิกเนี่ย มันทนความเจ็บปวดได้เท่ามากกว่าคนอื่นหลายสิบเท่าในจักรราศีทั้งหมดเนี่ยพิจิกเนี่ยมีอยู่ข้อห้ามไม่กี่อย่าง1ตกร้ายจะไม่ร้าย2ก็คือ เป็นคน2บุคลิก3ก็คือผีบ้า นะทนความเจ็บปวดได้มากกว่าคนอื่นมันถึกอะ คนอื่นเนี่ย ความเจ็บช้ำระดับ10นะคนอื่นเจ็บ2เนี่ยโอยโอยละพิจิกมาอีกฉันชอบนี่คือแรงผลักดันของชาวพิจิกนี่คือข้อดีพิจิกเป็น ลัคนาที่เข้าเหมันตฤดูเข้าฤดูหนาวนะโดยทำให้ท่านเนี่ย มีความพิเศษในหลายๆอย่างด้วยจักรราศีทั้งหมดนะครับผมเพราะดาวประจำตัวคือดาว3เนี่ยเป็นเจ้าเรือน บวกและลบต่างกันมาเลยทำให้ท่านเป็นคนสุดขั้วและเป็นคนนักกลยุทธ์นะครับทีนี้ยังไม่ถึงช่วงที่ผมจะอ่านให้ฟัง พระพฤหัสแม้เข้าภพมรณะ แต่ พฤหัสก็จะเข้าภพมรณะวันที่23เดือนธันวาคมจนถึงวันที่13เดือน พฤษภาคม14พฤษภาคมปุ๊บดีเข้าสู่ภพสุภะและเป็นสุภะแบบกำลังเต็มร้อยด้วยนะสุภะตั้งแต่2ตุลาเนี่ยจนถึงสุภะ2ตุลาถึง22เดือนธันวาเนี่ย สุภะแบบไม่มีกำลัง แต่สุภะแบบปีหน้าเนี่ยหลัง14พฤษภาเป็นสุภะแบบกำลังเต็มร้อยสุภเคราะห์ ดีที่สุดในรอบ10กว่าปี17-18ปีแน่นอนอ่ะทีนี้กลับมา พฤหัสเนี่ยเข้าภพมรณะวันที่23นะครับผม วันที่ 26 ธันวาคม ถึง 23 มกราคม ดาวพุธ เข้ามาช่วยท่านครับให้ความมรณะนั้น พังทลายไป ดูยังไง อย่างแรกพฤหัสเข้าภพมรณะมีตำแหน่งเป็นปรเกษตรหรือประ ภพตรงกันข้าม นะครับผม คือภพการเงิน มีดาวพุธเข้าไปสถิตอยู่มีตำแหน่งเป็นประเหมือนกันพฤหัสมีตำแหน่งเป็นประอยู่ในเรือนพุธพุธอยู่ในเรือนพฤหัสเป็นเกษตรสลับเรือนกันครับ ดังนั้นทำให้ความเป็นประหรือทำให้ความเป็นมรณะนั้นมาลายหายไปในช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ 26 เดือนธันวาจนถึงวันที่ 23 เดือนมกราคม ดังนั้นท่านจะได้รับความมรณะที่ผมบอกไปข้างต้นตั้งแต่วันที่ 27 โอ้โทษที 24 มกราจนถึงวันที่ 13 เดือนพฤษภาเท่านั้นลดทอนไปได้ไหม นี่แหละคือความพิเศษของพิจิก เพราะมันเป็นเกษตรสลับเรือนครับแต่ก็ต้องยอมรับความมรณะนะดังนั้นมรณะช่วงแรกนะคือ 23 ธันวาจนถึงวันที่ 24 25 26 3 วันเท่านั้น หลังจากนั้นมันจะเป็นเกษตรสลับเรือนแล้วก็เป็นมรณะอีกทีหลังวันที่ 24 เดือนมกราจดวันไว้นะ ทีนี้ อันนี้คือความมรณะ ลืมไปหรือเปล่าว่าดาวทุกดวงมาระดมพลกันที่ภพกระดุมพระคือภพการเงินของท่านแม้พฤหัสจะเป็นภพการเงินจะเป็นดาวการเงินตกในภพเรือนเสียแต่ดาวอาทิตย์ร่วมกับอังคารร่วมกับพุธร่วมกับศุกร์ในภพกระดุมพระคือการเงินส่งเสริมในเรื่องการเงินหักล้างความมรณะของดาวพฤหัสได้ จบไหม1 เดือนเท่านั้นแหละ กุมภาไปเจอใหม่อีกรอบหนึ่งนี่คือความพิเศษของชาวพิจิกที่เราจะเล่าสู่กันท่านฟังที่สำคัญลูกดวงผมลูกศิษย์ผมฟัง ต้องหลังจากนี้ต้องฟัง5 เดือนธันวาคมนี้ พระจันทร์เสวยฤกษ์เทสาติฤกษ์ นะครับผมบอก2ฤกษ์คือ5 ธันวากับ2 มกราเดี๋ยวผมมาบอกไม่รู้เวลาจะพอหรือเปล่าบอกอันไหนพออันนั้น 1 5 ธันวานี้พระจันทร์เสวยฤกษ์เทสาติฤกษ์ฤกษ์นี้คือฤกษ์อะไรคือฤกษ์ marketing ฤกษ์การตลาดฤกษ์เมตตามหานิยมปกติครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆใช้ฤกษ์นี้ในการปลุกเสกเครื่องรางของขลังเมตตามหานิยมเพราะพระจันทร์เสวยเทสาติฤกษ์เสวยฤกษ์พระจันทร์คือรูปจริตให้ถ่ายจันทร์เมตตามหานิยมล้างเสนียดจันไรในคืนนั้น ท่านออกไปเจอพระจันทร์ข้างนอกบ้านที่ไม่มีอะไรบัง ตรงที่พระจันทร์ตรงหัวออกไปอาบน้ำว่านออกไปอาบน้ำเกลือออกไปอาบแสงจันทร์ณวันนั้นล้างเสนียดจันไรเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม คุณไสยมนต์ดำไม่มีต้องในตัวท่านอีกณวันนั้นต้องทำคนเกิดลัคนาพิจิก เพราะทุกอย่างตกภพมรณะท่านต้องทำถ้าไม่มีโอกาสได้ทำผมเองทำสีผึ้งมหาเสน่ห์ด้วยการให้ครูบาอาจารย์ปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วและผมไปตะเวนหาน้ำพุทธมนต์จาก7วัดดังทั่วกรุงเทพที่ผ่านพุทธมนต์มาแล้วครูบาอาจารย์ปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วผมกวนน้ำมนต์พุทธมนต์7วัด หลังจากนั้นผมเอาน้ำว่าน ผมเอาว่านที่เป็นว่านเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม 9 อย่างเข้าไปกวนในน้ำมนต์กวนว่าน 9 ว่านเสน่ห์ว่านที่เป็นเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม 9 อย่าง กวนกับน้ำมนต์7วัด กวนไป พร้อมกับฤกษ์เทสาติฤกษ์ที่พระจันทร์เต็มดวง จากนั้นผมเอาสีผึ้งเข้าไปใส่นะครับผมและกวนในคืนนั้นทำพิธีในคืนนั้น หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บผมเอาใส่ในตลับนี้ เป็นสีผึ้งเสน่ห์ที่ผมจะให้ลูกศิษย์ลูกหาผมปลุกเสกเรียบร้อย ราคา 129 บาท ไม่มีอีกแล้วและผมมั่นใจในการทำของผมทุกๆอย่าง ลองพิสูจน์ดูได้เลยนะครับพิจิก